ประกาศข่าว สวัสดีครับข้าผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรานำเสนอรายงานพิเศษเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียด บริเวณชายแดนไทย กัมพูชา ซึ่งยังคงเป็นข่าวใหญ่ที่หลายฝ่ายจับตามองอยู่ในขณะนี้ หากมองเฉพาะเหตุการณ์ล่าสุดมีรายงานว่ามีเสียงระเบิดจากอาวุธขนาดเล็กใกล้ฐานปฏิบัติการของทหารไทยครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งสร้างความไม่มั่นคงให้แก่พื้นที่และประชาชนรอบบริเวณชายแดน ข่าวเฉพาะเรื่องการยิงลูกระเบิด 44 มิลลิเมตร จะยังไม่มีรายงานข่าวจริงในสื่อนานาชาติ แต่สถานการณ์ชายแดนยังคงมีท่าทีที่ตึงเครียด และมีเหตุการณ์หลายรูปแบบเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ บันทึกเหตุการณ์จากพื้นที่ชายแดนบางช่วงเวลามีการพบวัตถุระเบิด และการยิงในแนวหน้า ซึ่งสะท้อนถึงความไม่สงบ และความเสี่ยงต่อทั้งทหารและพลเรือนภายในพื้นที่แนวเทือกเขาและหมู่บ้านรอบๆพรมแดน กองกำลังทั้งสองฝ่ายมีการเสริมกำลังและตรวจตราแนวเขตอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงหรือประกาศเจรจาสันติภาพอยู่ในบางช่วง เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ภาพรวมของความตึงเครียดขยายออกไปด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางการทูตการทหาร หรือผลกระทบต่อชุมชนรอบชายแดน เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจสถานการณ์ได้ลึกซึ้งมากขึ้น ต้องย้อนดูข้อมูลความขัดแย้งชายแดนไทย กัมพูชาที่มีรากยาวนานหลายปี ประวัติความขัดแย้ง ความตึงเครียดริมชายแดนไทย กัมพูชาเกิดจากข้อพิพาทพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณวัดพระวิหารและแนวเขาฟูโมคีอะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์มาตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ในปี 2025 ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศมีการปะทะรุนแรงหลายครั้ง รวมถึงการใช้วัตถุระเบิด ขนาดต่างๆ และการเกิดเหตุกองทัพทหารทั้งสองฝ่ายแลกยิงกันในบางพื้นที่ หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมการหยุดยิงและการเจรจาสันติภาพ เมื่อเดือนตุลาคม 2568 มีการลงนามในข้อตกลงสันติภาพควาลาลัมพูร์ Peace Accord ระหว่างผู้นำไทย และกัมพูชาเพื่อพยายามลดความรุนแรงของการปะทะ ข้อตกลงนี้เป็นผลจากความพยายามของนานาชาติ และผู้นำสองประเทศ ในการวางรากฐานสันติภาพแต่ก็ยังมีเหตุการณ์และข้อขัดแย้งเกิดขึ้นเป็นระยะระยะแม้ภายใต้กรอบข้อตกลงดังกล่าว การเสริมกำลังและการตั้งรับ กองทัพไทยได้เพิ่มมาตรการป้องกันตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการตรวจลาดตระเวนการติดตั้งรั้วลวดหนาม และการเฝ้าระวังด้วยระบบสมัยใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีการพบระเบิด หรือวัตถุอันตรายหลายครั้ง Public Relation Department เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าการปฏิบัติการทั้งหมดมุ่งเน้นเฉพาะการป้องกัน และรักษาอธิปไตยของชาติ โดยปฏิบัติตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และสนธิสัญญาที่เกี่ยวข้อง Public Relation Department กราฟแท่งความพร้อมรับมือเหตุฉุกเฉิน ทหารไทยได้จัดเตรียมทีมกู้ระเบิดและหน่วยแพทย์ฉุกเฉินไว้รับมือเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด มีการประสานงานร่วมกับหน่วยท้องถิ่น เพื่อแจ้งเตือนประชาชนทันทีหากตรวจพบความเสี่ยงจากวัตถุระเบิด หรือการยิงใกล้ชุมชน ความหวาดระแวงในชุมชนแนวชายแดน ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้แนวชายแดนรายงานว่า เสียงระเบิดและเสียงปืนสร้างความไม่สบายใจและความหวาดกลัว หลายครอบครัวเลือกที่จะอยู่ในที่พักมากขึ้น และหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงใกล้เส้นเขตแดน ผู้ปกครองบางส่วนงดส่งลูกไปโรงเรียนในบางวันเมื่อยังไม่มีความแน่นอน การใช้พื้นที่ชายแดนของทั้งสองฝ่ายมีผลต่อชีวิตประจำวัน และสภาพจิตใจของผู้คนในพื้นที่อย่างชัดเจน ความเสี่ยงที่ยังคงอยู่ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่า แม้จะมีข้อตกลงสันติภาพแต่ความตึงเครียดยังคงมีจุดเสี่ยงหลายแห่ง เหตุการณ์หลายครั้งเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดทำให้ต้องมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง หมุดติดกระดาษหัวกลมแนวทางแก้ไข นักวิเคราะห์แนะนำว่า การเสริมการเจรจาทางการทูตอย่างต่อเนื่อง การมีระบบสื่อสารและแจ้งเตือนภัยให้ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ การร่วมมือในพื้นที่เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดอันอาจนำไปสู่ความรุนแรง ประกาศข่าว นี่คือรายงานพิเศษเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชาในวันนี้แม้เหตุการณ์จะมีความตึงเครียดต่อเนื่อง แต่ทั้งสองฝ่ายยังคงมีความพยายามในการจัดการความขัดแย้งผ่านข้อตกลงทางการทูต เราจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และนำเสนอให้ทุกท่านทราบทันทีที่มีการอัปเดตใหม่ ขอขอบคุณที่ติดตามครับค่ะ